อยากสวยครบจบในที่เดียวไหมคะ ตามมานี่ค่ะ เพราะนอกจากการทำเล็บเรายังมีต่อขนตา ขนคิ้ว และ lifting ให้คุณสวยพุ่งสะกดทุกสายตา สาวๆ คนไหนที่อยากมีหุ่น S Curve ที่ LALYNN Vernis Studio เรามีมากกว่าการทำเล็บ ไม่ต้องสครับผิวเองที่บ้านให้เหนื่อยใจ อยากผิวเนียนนุ่มใส มาสปาระเบิดขี้ไคลกับเราสิคะ เห็นไหม ผิวเนียนใสจนใครๆก็ต้องทัก
อุ้ยผิวใสอ่ะ เลิศอ่ะเลิศอ่ะ
มีทรีตเมนต์หน้าด้วยนะ เอ๊ะ มันลืมอะไร เรามีบริการนวดสลายไขมัน แค่นอนฟินๆ ไม่เจ็บ ตื่นมาร่างก็สวยเลย เรายังมีสปามือเท้าสุดพรีเมียมด้วยผลิตภัณฑ์ระดับโลกอย่างคาแรง จะเสริมหน้าเล็บต่อเล็บทำเล็บแบบไหน สายเกา สายฝอ ไอดอล ดารา เพราะช่างทุกคนที่นี่ถูก train มาอย่างมืออาชีพ ครบจบในที่เดียว ให้ LALYNN Vernis Studio ดูแล
ให้ LALYNN VERNIS Studio ดูแลคุณสิคะ